สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Mod One Piece Season 2 นะครับ อันนี้ผมได้ปรับเป็นแบบโหมด Hardcore นะครับ ก็คือ มีชีวิตอยู่ชีวิตเดียวตายครั้งเดียวนะครับ เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะฮะ ก็คือผมเนี่ยจะเล่นแบบนี้แหละ มันจะรู้สึกท้าทายและก็เป็นห่วงชีวิตตัวเองซะมากกว่านะครับ เราก็จะได้ไม่กินของมั่วซั่วด้วยนะอย่างเช่นผลไม้ปีศาจเนี่ย กินไปผลหนึ่งก็อาจจะช็อกตายนะครับ เฮ้ย pirate ไม่เอาครับ มีเปลี่ยนชุดด้วย ทหารเรือไม่เอาครับ นักล่า เป็นนักล่าไม่เอาอ่ะ เอ้ยมีนี่ด้วย human ไม่เอาครับไม่เอาไอ้ fishman ดีกว่านะครับ เราสามารถดำน้ำได้ โอเค อันนี้แหละดีมากนะครับ แล้วก็เป็นโจรสลัดด้วย นี่เป็นไงล่ะ อันนี้ผมได้เปลี่ยนเวอร์ชันมาด้วยนะ เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว ถ่ายภาพเหรอ พอดีติดเกม Hurtworld ผม <laughs> ก็เลยกะจะกดดู แบบตัวเต็มซะหน่อย อ๋อ นี่ไง ไปกดเอา F2 นะงั้น เพราะว่า Hurtworld เนี่ยมันปรับแบบมุมมองบุคลิกที่ 3 กด F2 นะครับ ลืม โอเค เลือกมาแล้ว เปลี่ยนสายมาแล้วนะครับ เพราะงั้นผมเลยต้องตั้งใจเล่นให้มันดีๆนะครับ แล้วก็พยายามจะไม่ตายแบบโง่ๆด้วยนะครับ พยายามแบบ ใช้ความสามารถและประสบการณ์จากการเล่น Minecraft ทั้งหมดที่มีมานะครับในการเล่นครั้งนี้ครับผม ตกเขาตายไอ้เวน นี่มันต้องเกาะอย่างนี้ อย่างนี้เลยครับ แบบว่ามีแบ่งไปเลยนะ เป็นภูมิประเทศ นะครับโซนหน้าหนาว โซนดงดิบ แล้วก็โซนภูเขาหินนะครับอย่างเงี้ยดีเลย เราจะสร้างบ้านตรงนี้กันเลยนะครับตรงพื้นที่โล่งเนี่ย นะครับขี้เกียจไปไหนไกล ตรงไหนดีแล้วเนี่ย ตรงนี้ดีไหม ไม่เอาก่อนนะครับ เอาเป็นตรงนี้ดีกว่านะครับนี่เลยโล่งดี ถ้าทางจะจัดการง่ายด้วย โอเค ตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันครับ นี่เริ่มใหม่นับตั้งแต่หนึ่งเลยเนี่ย ตัด สืบเอาไว้เดี๋ยวว่างๆผมก็ชวนเพื่อนมาเล่นละกันครับ ไม่รู้เพื่อนจะเล่นด้วยไหมนะ ตอนนี้ก็เล่น Rainbow Six อยู่ครับ Vegas 2เนี่ย ก็คือเพื่อนกากนะเล่นภาคใหม่สุดไม่ได้ ครับอุ้ยโทษที โทษทีละกันตัง นี่ครับคราฟก่อนเลย จุ้ง24บล็อกแค่นี้ก่อนก็ได้ แล้วก็นี่ครับเป็นโต๊ะครับ ตามฉบับไหมครับเอ้ยเดี๋ยวเลือกสายก่อนดีกว่านะครับ นี่ pirate แล้วก็เป็น fishman แล้วก็อันนี้เหรอ เป็น job นะครับ swordsman นี่นักดาบ medic นี่พยาบาล sniper พยาบาลอยู่แล้วนะครับเราเป็นสายฮิว <laughs> เราเป็นสายฮิวซะมากกว่าอุ้ยสมุดหายเลยอุ้ย นะครับเราเลือกได้ครั้งเดียวครับ ก็ตามนั้นแหละนะ อุ้ยเดี๋ยวต้นข้าวมาครับ สร้างบ้านเอ้ยสร้างขวานก่อนดีกว่าเนอะ เริ่มแรกครับลืมหมดแล้ว เราจะใช้ความรู้ที่มีจากการเล่น Minecraft จากประสบการณ์เล่นทั้งหมดนะครับเอามาใช้กับการเล่นโหมด hardcore ครั้งนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คงจะเป็น ซีซั่นสุดท้ายนะที่ผมจะเล่น Minecraft แล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดตายอีกก็คงไม่เล่นอีกแล้วนะครับจริงๆเลยครับผมนะครับจริงๆเลยนะครับอีกสักซีซั่นก็พอแล้ว พอจบอันนี้เสร็จเนี่ยพอตายปุ๊บก็จะเลิกแล้วนะครับ Minecraft เนี่ย เลิกถาวรเลยด้วย นะฮะ โอเคตัด เอ้ยไม่ใช่ตัดขุด โอ้ยนี่ขนาดยังไม่ทันได้แบบสร้างสรรค์มากอันเนี้ยเพ้อหมดแล้วสมองเละเทะหมดแล้ว นี่ก็ร้องจุงเบยเดี๋ยวรอเชือดรอเชือด เนี่ยเก็บตุนไว้ก่อน จงไปขยายพันธุ์ซะ ขยายพันธุ์เอาไว้ลุ่งๆซะก่อน เดี๋ยวเราค่อยเชือดทีหลังครับนี่คือหลักการของการทำฟาร์มนะครับทำฟาร์มสัตว์ ขุนให้มันโตก่อนนะครับ ขุนให้มันแพร่พันธุ์ก่อน จากนั้นก็ค่อยเชือด โอเค โต๊ะค้าก็วางสักไกลเชียว ไม้มีอยู่ดีครับ แล้วก็สร้างขวานแล้วก็ pickaxe อีกหนึ่งอันนะเพื่อขุดได้รวดเร็วขึ้น จูวิ่ง นี่ โอเค แล้วก็ขวาน โอเคได้มาแล้ว ตัดต้นไม้ผมอยากให้ไม้นี่ สีดำดีกว่านะ <laughs> เพราะเธอสร้างบ้านเป็นไม้สีขาวเนี่ยมันก็แปลกๆอีก มันก็ไกลอยู่ นะเอาสีนี้แหละกำลังดีเลย แล้วก็วางโครงบ้านเลยไหมเอ้ยเดี๋ยวฆ่าสัตว์ก่อนหิวแล้ว นี่ครับเต่าด้วย โอ้ย ลืมมองหลอดอาหาร วิ่ง โอเคหมู อยู่ไหนนั่นไง <laughs> ได้เวลาใช้งานแกแล้ว ไม่ใช่ดิใช้เนื้อแกแล้ว นะครับจงเอาเนื้อมาสวาปามซะดีๆ เอื้อนี่มีเลือดให้ดูด้วยโหลดมอดมาครับ ลืมลบแฮะ ผมยังใช้เวอร์ชันเดิมอยู่นะครับเวอร์ชัน 1.7.0 นะครับ.10 นะครับแต่ว่าเปลี่ยนเวอร์ชัน mod ของ mod One Piece เฉยๆนะ โอเคย่างเนื้อเลยแล้วกัน ย่างกับไม้นี่แหละ รอรอรอ จากนั้นก็ขุดไปก่อนเอาให้พังไปก่อนแล้วกันไอ้ pickaxe ไม้เนี่ย นะครับเมื่อกี้เหมือนเห็นฐานแวบๆตรงนู้นอะเปล่า ไม่น่าใช่แฮะ อ๋อตาลายไปเองมั้ง <laughs> ดูแมปสิ ใกล้ๆนี้มีโซนหิมะนะครับแล้วก็ลาวาด้วย แล้วก็ฝั่งด้านล่างมุมขวาจะเป็น ทะเลหรือเปล่า ถ้าเป็นทะเลก็ดีนะครับเราจะได้เดินทางไปหาผลไม้ปีศาจ เก็บมาใช้งานซะ โอเคกินเนื้อก่อนครับไม่มีแรงวิ่ง อึดอัดมากตอนนี้ นี่4ชิ้นก่อนก็ได้เพิ่มมา4หลอดใช่เปล่า โอเค ซึบ เต็มแล้ว จากนั้นก็ ตัดต้นไม้เพิ่มเติมครับต้นนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย ใช้ได้เนอะ ตอนนี้ขุดไปก่อนนะครับ ต้นซะยาวเชียว โอเคตัดไม้ก็ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วครับ57 จำนวนเยอะมาก สร้างบ้านตรงนี้เอ๊ะตรงนี้จะดีหรือเปล่าเพราะว่าที่โล่งๆนี่มัน ที่เกิดมอนดีๆนี่เอง เฮ้ยเริ่มมืดแล้วนี่หว่าเนี่ยครับหันไปปุ๊บ ท้องฟ้าเริ่มแดงนะครับฝั่งนู้น ตะวันเริ่มตกดินแล้ว ต้องรีบคราฟก่อนโดยด่วน รีบสร้างบ้านเลย ไม่งั้นชีวิตมีปัญหา เจอมอนดักทุบนี่ไม่เอาไม่เอา โอเค ความกว้าง กี่บล็อกดีแล้วเนี่ย ไม่รู้ครับตอนนี้ช่างมันก่อน รีบขุดสร้างกรอบก่อนเลย จะมืดแล้ว มอนดักทุบเนี่ยตายแน่ๆโอเค มันจะได้อยู่มั้งประมาณนี้ ก็กว้างเอาเรื่องเลย นะ ผมไม่ได้นับเลยนะว่ากี่บล็อกเนี่ย เพราะไม่มีเวลามานับแล้วตอนนี้ รีบสร้างซะให้เสร็จ ไม่งั้นกลายเป็นศพ โอเค เหมือนบล็อกไม้จะเท่ากันแฮะหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้ก็เยอะเนี่ย รีบติดเลย เลย มืดแล้วน่ากลัวเหลือเกิน ถ้าเกิดเล่นแบบโหมดปกตินี่เฉยๆนะครับแต่ว่านี่ผมเล่นแบบโหมด hardcore ไง ก็เลยเฉยไม่ได้ครับ เอ้ยซอมบี้มันมาแล้วมินิซอมบี้ด้วย ไอตัวโหดไอตัวโฉดไม่ต้องยุ่งเลยเอง ไปตายที่ไม้ยากไป ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่หัวเป็นชาวล็อกด้วย ไป แน่ ไม่ไปอีกครับ ตามติดชีวิต <laughs> ได้เองอยากจะเป็นผู้สืบข่าวใช่เปล่า งั้นโอ้โหบัก creeper ฝึกมามึงมามึงมา เอาดิ เอาดิไอ้แคละไอ้แคละ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> หลอนเศษโอ้โหยโอ้โหย คลิปครับคลิปนั่นแหละนั่นแหละ อย่ายุ่งกับผมเลย อย่ายุ่งกับผมเลย creeper กูวางมั่วแล้วตอนนี้ วางมั่วแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะโอ้ โหสองบอกก่อนก็ได้เอ้ยก็พี่บอก ไม่ได้แดกแล้ว บอกเลย เฮ้ยรอดตายครับ รอดตายชั่วคราว เนี่ยจากนั้นก็ติดบล็อกเพิ่มเติมตรงนี้ อุ๊ยฝนตกที่บ้านผมนะครับตอนนี้ก็อากาศหนาวนะครับ หนาวโคตรๆเลยด้วยอาบน้ำนี่แบบแทบจะวิ่งผ่านน้ำ นะติด แต่โอเค อย่าตกหนักเลย หนาวหนาวก็หนาวอยู่แล้ว มาฝนตกอีกนี่ มันจะซวยอะไรขนาดนั้นเอ้ยแมงมุมมันปีนได้ ไม่เอานะ โอ้ย ชัตเตอร์ก็ติดแมงมุม ตกใจเลยเนี่ย ติดอ้าวชิป ไก่แล้วเอ้ยบล็อกยังพออยู่ แมงมุมเหรอไม่ได้แดกบอกเลยจะเสร็จแล้ว ติดมั่วตอนนี้ โหมด hardcore ผม <laughs> มันระแวงตรงนี้แหละ โหมด hardcore ไง นะ ดูซิจะอยู่รอดได้กี่คลิปกันเชียว ไป อาจจะ อะบล็อกทดแทนไปก่อน เอ้าสีเดียวนี่มา นะครับ โอ้ จุดไฟซะหน่อยน่ากลัว นะครับลืม ตัดไม้ธรรมดามา แล้วก็ประตู สร้างประตูสักหน่อยครับ2 บาน โอเคครับ เสร็จแล้ว ตรงไหนดีเนี่ย ไอ้บานเดียวก็ได้เลยนี่หว่า บานเดียวก็ได้แล้วเนอะ สร้างกล่องสมบัติด้วยครับนี่ไฟดับแล้ว โอเคสร้างสักกล่องก่อนก็พอครับตอนนี้งบน้อย เก็บ โจโจ โอเคจากนั้นก็ไป ตัด ต้นไม้มาแล้วก็เอามาทำเป็นถ่านหิน นะเพราะตอนนี้เรายังไม่เจอถ่านหินเลย เอาแบบถ่านหินธรรมดาไปก่อนได้โอ้ย ตกใจนึกว่า creeper ไอ้บ้า เมื่อกี้สะดุ้งเลย จริงๆสาบานได้โอ้ย ไอ้ skeleton ตายเอ็งตาย เอ็งตายกูตายโอ้โห ใช้ชีวิตอย่างไม่รู้คุณค่าเลย ไปหลบก่อน หลบก่อน โอเค เฮ้ย หลอมอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ เราจะสร้างคบเพลิงก่อนนะครับ ปึ๊บ ส่วนแกะนี่เดี๋ยวค่อยไป ลงเหมืองตื้นๆนะครับเพื่อไปหาหินแร่มาก่อน ฐานไม้เป็นอย่างนี้เหรอเพิ่งรู้ว่าเนี่ย อ๋ออันนี้มันฐานไม้มันเป็นอย่างนี้ครับ เพราะถ้าเป็นฐานหินมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับรูปร่างเนี่ยจะเป็นอีกแบบ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละ8 อัน นะครับ ติดตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเคพอสว่างขึ้นหน่อย เพิ่มเติม แปะโอเคมีไหมมี3พอดีเป๊ะเลย นี่ติดรอบๆบ้านหน่อยครับ บ้านจะได้รู้สึกสว่าง ซึ่งนี้ <laughs> ตรงนี้ลืมแปะ ช่างมันไปก่อน โอเคแล้วก็มาร์คบ้านไว้ด้วยใช้ความเกลียนหน่อย เยสซอมบี้บานเบอะ บานเบอะยุ่งอะไรด้วยเนี่ยไอ้ นึกๆแล้วไม่น่าสร้างตรงนี้เลยเว้ย จุด spawn monster ดีๆนี่เอง โอ้โห มันจะสร้างผิดที่นะครับ แต่ช่างเถอะเราต้องรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ให้ได้ เอาดิ มีตัวทองด้วย ซอมบี้ทอง เผื่อจะได้ของดี drop เอ้ยโอ้โหตกใจ ผมเป็นคนขี้ตกใจนะครับ ดีแกะ โอเค เฮ้ยโอเคครับสำหรับเกม Minecraft Mod One Piece Season 2 part นี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ